ในช่วงกฐินเนี่ยเขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายและสัปดาห์ท้ายๆและสำหรับการกฐินนะครับแล้วก็มาคาบเกี่ยวกับเรื่องของการลอยกระทง
ค่ะ อืม ค่ะ
มีวัดแห่งหนึ่งครับมีการทอดกฐินแล้วก็ประเพณีลอยกระทงนะครับแล้วจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยเพราะเขามีงานสอยดาวด้วยฮะโอ้โหรางวัลสอยดาวเนี่ยรางวัลเป็นแสนแสนรางวัล
โอ้โฮ เยอะมาก
เป็นแสนรางวัลนะใครไปสอยยังไงก็ต้องโดนต้องได้เนี่ยแหละเอามาจากไหนอย่างไรมาดูกันครับไฮไลท์มันอยู่ที่รางวัลเนี่ยแหละครับมีการแจกรางวัลเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับวัวสองตัวถือว่าเป็นไฮไลท์ของการจับรางวัลในครั้งนี้วัวตัวเป็นหมื่นนะ
ต้องได้ล่ะ อืม โอ้โฮ
มีลูกหมูอีกหกตัวลูกแพะสามตัวไก่ชนอีกสองตัวให้คนไปสอยดาวเนี่ยได้ลุ้นกันสอยดาวราคาฉบับละคนละดวงเดียวหนึ่งสิบบาทเท่านั้นสอยครั้งหนึ่งสิบบาทแล้วเงินที่ได้จะทำบุญกฐินของวัดในครั้งนี้นะครับก็คือวัดตโนดที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเองนี่โอ้โหรางวัล
ค่ะ เพียบเลย
เพียบเลยนะฮะพระลูกวัดบอกว่าทางวัดมีงานทอดกฐินและประเพณีลอยกระทง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ภายในวัดจะมีการจัดให้เล่นสอยดาวมาตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วของรางวัลทั้งหมดมาจากอะไรครับมาจากประชาชนแล้วก็ทั้งในและต่างพื้นที่เนี่ยเอามาร่วมทำบุญแล้วก็เลยเอามาแจกกันทั้งหมดนะครับรางวัลใหญ่ๆนอกจากสัตว์เลี้ยงที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็มีรถจักรยานยนต์สองคันรถจักรยานไฟฟ้าอีกหนึ่งคันตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นเมล็ดสร้อยคอทองคำสองสลึงหนึ่งสลึงมีหมดเลยนะฮะแล้วจักรยานอีกเจ็ดสิบหกคนไอ้เจ็ดสิบหกคันเตาไมโครเวฟพัดลมและอื่นๆอีกมากมายรวมรางวัลทั้งหมดแสนกว่าชิ้น
โอ้โฮ
เอาว่าใครที่ ไปจับก็ต้องได้ทีมข่าวเราก็ไปจับเหมือนกัน
ค่ะ
ได้รางวัลมาด้วย
ได้เป็นอะไรคะ?
ได้เป็นพัดลมตัวใหญ่หิ้วกลับบ้านมาด้วย <laughs> เออ
โอ๊ย ดีจังเลย โชคดีจังเลยเออ ดีจังเลยค่ะ